สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครเป็นฝ้าห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งสูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะในส่วนของคนที่เป็นฝ้าจะทำให้ฝ้าลดลงอย่างเร็วเลยนะคะโอเคค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตอนแรกเราจะใช้โยเกิร์ตนะคะใครจะใช้โยเกิร์ตรสอะไรก็ได้นะคะส่วนตัววันนี้จะใช้โยเกิร์ตรสกล้วยนะคะในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะคือผงทานาคานะคะใครไม่มีผงทานาคาก็ใช้ผงขมิ้นหรือผงพอกหน้าตัวไหนๆก็ได้นะคะที่เราสามารถใช้แล้วเราไม่แพ้สามารถเอามาใช้ได้เลยนะคะในส่วนของผงทานาคาเขาจะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะช่วยควบคุมความมันช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้ผงทานาคาอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะคือผงขมิ้นนะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เลยนะคะในส่วนของผงขมิ้นก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วช่วยให้สิวยุบเร็วนะคะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้ผงขมิ้นอยู่ที่ปลายช้อนหรือหนึ่งส่วนสี่นะคะ นี่เลยนะคะคือมะนาวนะคะในส่วนของมะนาวใครแพ้ก็ให้ใช้น้ำมะเขือเทศน้ำสับปะรดใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของมะนาวก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะก็จะมีกรด เอ เอช เอ ก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ เรามาผสมให้เข้ากันนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะถ้าใส่น้ำมะนาวแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเราผสมเข้ากันแล้วเนื้อเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะใครไม่มีแปรงก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ ถ้ามีแปรงก็จะได้หนากว่านี้อีกนะคะ ให้พอกหนาๆกว่านี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ให้เราปล่อยทิ้งไว้ให้เขาแห้งนะคะ หรือ สิบถึงสิบห้า นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ